วันนี้ มากับพ่อบ้าน สวัสดีค่ะช่องแม่แก้วจ้ะ วันนี้มากับพ่อบ้านมาตัดหญ้าหกนา แล้วก็มาดูเขาแล้วก็มาดูถอน หญ้าได้จ้ะเนี่ย มีแต่เขานกเต็มเลย เขานกน่ะหลาย ไม่ได้ว่า เขาด้วยจ้ะเนี่ยมันเป็นหญ้าแล้วก็ เขานก เขานกมากมาย เขานกเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอก แต่กระจิบไม่ค่อยเห็นกระจิบ ด้านนี้น้ำไหลเพราะว่าหน้าลึกกว่ากัน ด้านนี้ไม่มี น้ำ นี่เขาไม่แก้ว หน้าสามไหล จะมีกระจิบมีถนอ บ้านมัด ไอ้นั่นเขา โอ้ยค้างมีน้ำมันดีอยู่ แต่ตรงที่ไม่มีน้ำมีแต่กระจิบจ้ะพี่น้องเอ้ย เขาเรียกกระจิบอยู่ในนา กระดอกไอ้สโหน ต้นสโหน หวานแต่หัวปีกับแบบนี้แหละมัน ทำยากเหมือนกันนะจ๊ะ ตรงไหนบาง อย่างก็เขางามบางอย่างก็ มีแต่กระจิบนี่ เราต้องถอนออกแบบนี้จ้ะเดี๋ยวเวลามีน้ำมาเราก็ ฉีดยาค่ะ แต่กระจิบ ทำหล่นไม่ไหวดอก พี่น้อง นี่สโหน ต้นสโหน สโหนมีเขานก มียา มีกระจิบ แกเอ้ย ทำนาแต่หัวปีมันจะมีแบบนี้แหละ ปีนี้ทำนาอยาก บางคนก็หวานต้มเอา ของฉันหวานแต่แรงๆเดือนเมษา ก็ต้องมาทำหลุนเอาแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ย มีเวลาก็ลงมา อย่าลืมถือถุงมือมา ถุงมือมาแต่ไม่ได้ถือถุงมือมา จ้ะพี่น้องเอ้ย วัชพืชที่เรา ถ้าเราไม่ฉีดยามันก็ขึ้นมาแบบนี้ เต็มไปหมดเลย ก็นั่งถอนก็นั่งทำไปจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ ปกติก็จีนั่นแหละจะหว่านประมาณช่วงเข้าพรรษานั่นแหละ ปีนี้หว่านก่อน ถ้าหว่านหลังน่ะ ก็เป็นทุ่งนา มีแต่น้ำเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย ทุ่งนา มีแต่น้ำ ปีนี้ฝนดี นี่น้ำก็กำลังมา น้ำป่าเนาะ ฝนตกไป2-3 คืน ตกแต่กลางคืนค่ะช่วงนี้ เถอะหญ้าแกเอ้ย ทั้งหญ้าทั้งกระจิบทั้งสโหน พี่น้องเอ้ย ใช่เขาด้วยเนี่ย ทำยาก แต่เราต้องหมั่นมาดูแลเนาะ หว่านทิ้งหว่านขว้างก็ไม่ได้กินข้าวจ้ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนานี่แหละ วิถีเกษตร วิถีชาวนา ตามีก็ตัดหญ้าอยู่ในนา ฉันก็ถกหญ้าถกกระจิบออกนี่จ้ะ ค่อยทำไป ไม่เห็นต้นข้าวดอก มีแต่หญ้า ช่วงไหนที่มัน ถ้ามันโคกๆ อ่ะ มันก็จะมีแต่หญ้า ไม่มีข้าวดอก เราก็จะเห็นเป็นบางต้น มีแต่หญ้าจ้ะพี่น้อง หัวอกชาวนา ถ้ามันในน้ำ ถ้ามันอยู่ในน้ำ มันก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ ถ้าตรงไหนไม่มีน้ำอ่ะ มันจะเป็นไอ้นี่เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย มีแต่สโหน มีแต่กระจิบ สามีตัดไอ้ ตัดหญ้าหกนาเสร็จแล้ว พากลับบ้าน ด้านนั้นเขาก็หว่านต้มก็เลยเห็นแต่น้ำ ฉันมันหว่านก่อนเนาะ มันก็เลยเห็นข้าวเขียวๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ แม่แก้วจะทำรุ่นนี่ต่อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า